สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาสาธิตการใช้งานเครื่อง EDC ที่ออกให้โดย KBank รุ่น A แปดสิบ นะครับ ร่วมกับเครื่องระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ที่ได้ติดตั้งแล้วก็ใช้งานระบบขายหน้าร้าน POSPOS นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ทีมงานได้มีการใช้เครื่อง EDC เนี่ยแล้วก็ต่อกับตัวอุปกรณ์ Android ผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ได้มีการตั้งค่าให้เชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ทีมงานก็จะมาสาธิตวิธีการรับชำระเงินผ่านเครื่อง EDC นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่แอปขายหน้าร้านของ POSPOS ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเลือกรายการสินค้านะครับ สมมุติว่าเลือกรายการสินค้าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดชำระเงินนะครับ หลังจากกดชำระเงินก็จะมีหน้าต่างทำการชำระเงินเด้งขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าทำการเลือกไปที่หัวข้อรับชำระเงินแบบ EDC ก็คือตรงนี้นะครับ กดเลือกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องเลือกอีกว่าในเครื่อง EDC ตัวนี้เราจะรับชำระเงินรูปแบบใดนะครับ ทีมงานก็จะขอเลือกเป็นหัวข้อเครดิตเดบิตนะครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตกลง หลังจากกดตกลงเนี่ยหน้าต่างของ POSPOS ก็จะขึ้นว่ากรุณารอการชำระเงินนะครับ แล้วมันก็จะมีส่งคำสั่งไปที่เครื่อง EDC ตัวนี้นะครับ เครื่อง EDC ก็จะแจ้งว่าให้เราเนี่ยทำการเอาบัตรมาแตะนะครับ เอาบัตรมาอ่านนะครับ ทีมงานก็จะสาธิตนะครับ เอาบัตรมาแตะแบบนี้นะครับ หลังจากเครื่อง EDC นะครับทำการอ่านบัตรแล้วก็หากบัตรอ่านได้สำเร็จเนี่ยตัวเครื่อง EDC ก็จะพิมพ์สลิปแบบนี้ออกมานะครับ ให้ร้านค้าเก็บไว้นะครับ แล้วตัวระบบ POSPOS ด้านหลังเนี่ยก็จะปิดบิลให้อัตโนมัติเลย โดยที่ทางร้านค้าเนี่ยไม่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ส่วนตัวเครื่อง EDC นะครับจะมีพิมพ์สลิปสองใบนะครับ ก็ใบแรกเนี่ยร้านค้าเก็บไว้ แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับ เพื่อพิมพ์สลิปให้ลูกค้านะครับ ซึ่งเราจะต้องพิมพ์สลิปทั้งสองใบนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวระบบจะไม่สามารถจะทำรายการต่อไปได้นะครับผม การใช้งานตัวเครื่อง EDC กับเครื่อง Android เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ